To command. Yeah, yeah, yeah. <laughs> not, yeah. not Thailand. <laughs> <laughs> yeah, no, I know, I yeah, know. In yeah. the ancient time, no Thailand here, no, no, no. Not Thailand. It would be brilliant, uh, yeah. this show in well, the evening, with the light and uh, yeah. this backing. The uh, performance show, light yeah. and sound show. Mm. They will have the performance to, to present the history of the Hindu... The dance from Khmer Empire จินสวยย่ Some story Some story เขามีเรื่องเล่าไม่ชาในการแสดงใช่เขาต้องมี story ของเขาอย่างเช่นการสร้างประสาทแล้วก็การรบทัพจับศึกในยุคโบราณแล้วก็การนางสนมกำนันมาถวายการบูชาเทพเจ้าหรืออาจจะมีแบบนักรบผู้ยิ่งใหญ่มาแล้วก็จะมีสนมกำนันติดต่อยน้ำตา เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติประสาทวิธีทำแบบต่อสู้ในสงครามในอดีตใช่ไหมครับเป็นอินดิอัชชวลอาจจะมีกิจกรรมเสริมอาจจะมีเดินผ้าไหมอะไรแบบนี้อาจจะมีแฟชั่นโชว์เสริมแฟชั่นโชว์จากโมเดลอันนี้เป็นกิจกรรมเสริมนะกิจกรรมเสริม แต่ละปีจะมีจะมีการเดินแฟชั่นโชว์ระดับอินเตอร์เนชั่นแนลมาเกือบประมาณ11ประเทศที่ผ่านมาเขาจะมาเดินที่นี่เขจะมาเดินที่นี่11ประเทศนะเขาจะให้ใส่ชุดใหม่มาเดินที่นี่เข้ามาเยอะแยะเลย you will see on the 16เดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าที่บุกออาเสร์เดย แต่ว่าในประเทศไทยปราสาทที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็จะมีหนึ่งลบุรีจังหวัดลบุรี2ปราสาทพี่มายนครราชสีมาแล้วก็ในบุรีรัมย์ของเราก็คือจะมีปราสาทพนมรุ้งและในจังหวัดสุรินทร์ก็คือนี่คือปราสาทนี้ที่ใหญ่ที่สุดค่ะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจังหวัดสุรินทร์นะฮะ The big The big example in Thailand would have in ปราสาทพี่มาย in Okay. In Kora and Buriram. And yeah. also in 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 Surin, the biggest one is here. Oh, okay, yeah. The other is very small, small. Yeah. People, yeah. The, yeah. yeah, yeah. The biggest one. I've seen pictures of the one no. the one in Buriram. Yeah. No. So that's, that's because So in actually not not I mean not so famous in Surin, it's not not famous for the land of uh, the prasad you know mm. because surin would be the famous english silk and elephant. Mm. but for the prasad you if you want to see a very good prasad a strong history ดอะฟิมัสวัน u ูพนมรุ้งมูดรัมเดอจะพาไปีวิบยู่แดดใิอยูเดี๋ยวไปจะพน่าไปบนภ will bring you t h e r ูเขนเไนไู่เดี๋ยวพาไปาเ a เเนบานภูเขาไฟาไาไ n o เดอะ u ูดูอั h e ู o ทมเพิลนุมรุ่งบนเดอะมอลล์เทนแต่นั่นคือ a ั y นอคคาน s โอเ e คุณซี t ัสคือจะ bring คือจ bring you to ผนุมรุ่ o ปราสาทนมรุ่งอเมเอนตชาอยากเขาจะพาคุณไปอยบัหลังวัา ดูซีออกมาเร็วครับ and I think for me for my opinion the most beautiful ปราส a ท is Phnom Rung in Thailand oh in the whole of Thailand in the whole of Thailand but cannot to compare to a n g k o r Wat. a n g k o r Wat i s t h e r b i g g e b i g e r bigger b i g e r b i g e r b i g bigger h i g g e r i g e r bigger b i g g e i g g e r bigger i t g e r bigger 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 i g g e r b i b i g g r i r b i i g g e r b i small city you คุณรู้ไหมครับ just like that but for me it's very beautiful temple for me แต่ในแต่ในพื้นที่ของประเทศไทยทั้งหมดนี้ที่มีสตอรี่ที่มีสตอรี่แบบการมาสร้างของราชวงศ์ของอาณาจักรโบราณของโบราณนี่ก็คือพนมรุ้งสุริยาเขาจะเอาเจ้าชายของเขาคืออะไรนะพระอะไรนะพระอะไรเนี่ยที่ที่เป็นลูกของเจ้าชายที่เขามาแล้วเขามาบวชอยู่ที่นี่แล้วเขาก็มาตายอยู่ที่นี่ แล้วก็มีนางสีกันทามีนางอะไรของเขาอะค่ะที่เดินทางมาเป็นเป็นแมท่ที่มาเดินทางมาจากเมืองหลวงเลยนะม,มาที่พนมรุ้งเลยเพื่อที่จะมาดูลูกชายตัวเองสร้างปราสาทพนมรุ้งขึ้นมาแล้วก็มาบวชแล้วก็มาตายที่นี่ลูกชายเขานะใช่ใช่เป็นเป็นพระชวงแต่ว่ามันก็เหมือนครับเราก็พยายามที่จะ ต้องกินตำนานการไปสมัยโบราณนว่าที่นี่มันไม่ใช่เมืองไทยอ่ะเนาะใช่มันเป็นมันเป็นเมืองางนจาเขาแต่ทีนี้เวลามันห่างมานี่มันจะเป็นเมืองเล็กๆเล็กๆเล็กๆไปแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเชื้อพระวงค์มาที่นี่แต่ว่าที่เราเห็นเชื้อพระวงค์มาจริงๆเลยที่ถูกจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลยก็คือพนมรุ้งกับปราสาทเมืองตามใช่เพราะว่าถือว่าถือว่าปราสาทพนมรุ้งนี่ถือว่าเป็นเมือง